สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และสดับพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเขตบางกอกใหญ่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและสดับพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด โดยมีข้าราชบริพารพุทธศาสนิกชนไปร่วมสวดมนต์และฟังพระธรรมเทศนาเป็นจำนวนมาก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระศรีศาสนวงศ์เจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารแสดงพระธรรมเทศนาถวายในหัวข้อมหาจิตตานุภาพกถาซึ่งกล่าวถึงหลักการฝึกจิตที่เรียกว่ากรรมฐานหรือภาวนาอันก่อให้เกิดปัญญาซึ่งพุทธศาสนิกชนควรใส่ใจในการรักษาจิตสำรวมจิตและสั่งสมอบรมจิตใจให้อยู่ในความดีอยู่เสมอมิให้ตกอยู่ในอำนาจกิเลส โดยวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบูรณปฏิสังขรณ์ในปี สองพันสามร้อยสิบเก้า พร้อมทั้งพระราชทานนามและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญพระราชกุศลอยู่เสมอ ต่อมาประชาชนได้สร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้เพื่อเป็นที่เคารพบูชามาจนถึงปัจจุบัน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่สามสิบของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเฉลิมพระบารมี ห้าสิบ ปีแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยซอยศูนย์วิจัย ทรงเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่สามสิบของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้ได้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมความตอนหนึ่งว่า มูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปเพื่อช่วยเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจและโรคอื่นๆที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่หัวใจทั้งมีโครงการพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคคลที่มีมาตรฐานและเป็นที่น่าเชื่อถือ สำหรับวาระในการประชุมประกอบด้วยรายงานกิจกรรมของมูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาทิโครงการกระโดดเชือกทางเลือกเยาวชนพ้นโรคหัวใจการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานวันหัวใจโลกครั้งที่สิบสองและโครงการอาหารไทยหัวใจดี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยคณะองคมนตรีและภริยานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสและคณะผู้แทนข้าราชการทหารตำรวจมหาวิทยาลัยโรงเรียนสมาคมชมรมรวมเจ็ดสิบสองคณะอาทิผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะข้าราชการกรมราชองครักษ์และสำนักงานนายตำรวจราชสำนักประจำมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการและอาสาสมัครร้านจิตรลดาในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คณะพระสหายร่วมรุ่นโรงเรียนจิตรลดารุ่นห้าสภากาชาดไทยผู้แทนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัวโคกสลุงจังหวัดลพบุรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัวโคกสลุงจังหวัดลพบุรีในพระอุปถัมภ์ณอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นแห่งที่สามสิบสองโดยดำเนินกิจกรรมตามความต้องการของชุมชนและแนวคิดพระราชทานเพื่อให้ประชาชนมีศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเน้นความต่อเนื่องเชื่อมโยงทุกช่วงวัย ภายในอาคารมีกิจกรรมห้องสมุดชีวิตที่ให้บริการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจัดนิทรรศการจำลองวิถีชีวิตเกษตรกรไทยที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติมีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เน้นการผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายเป็นรายได้เสริมศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนเพื่อพ่อหลวง โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมตามแนวคิดพระราชทาน ห้า ข้อ อาทิ กิจกรรมเรียนรู้ร่วมกันแต่ในครรภ์ที่ให้ความรู้แก่ครอบครัวในการช่วยกันดูแลมารดาที่ตั้งครรภ์กิจกรรมคิดสร้างสรรค์แต่เยาว์วัยส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กได้ร่วมกันทำกิจกรรมฝึกการคิดกิจกรรมผู้สูงวัยสานสายใยรักมีการฝึกร้องเพลงโคราชเพื่ออนุรักษ์และถ่ายทอดสู่เยาวชนของชุมชนไทยเบิ้งโคกสลุงปัจจุบันมีสมาชิก ห้าร้อยยี่สิบหก คน จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งมีกิจกรรมเล่นแบบมอนเตสซอรี่ให้เด็กได้สัมผัสวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้เป็นการฝึกให้เด็กลองผิดลองถูกมีการเรียนรู้ผ่านเครื่องเล่นเสริมพัฒนาการพร้อมทั้งทอดพระเนตรลานวิถีชีวิตชุมชนคนไทยเบิ้งที่ชาวบ้านโคกสลุงร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมไว้
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่สี่ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพมหานครทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่สี่ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ในอาเซียนและทั่วโลกและร่วมสร้างสรรค์พัฒนางานวิจัยด้านกระบวนการผลิตสินค้าในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นเวทีนำเสนอเผยแพร่ผลงานวิจัย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิจัยและการอนุรักษ์สิ่งทอซึ่งปัจจุบันประเทศไทยอังกฤษฝรั่งเศสและญี่ปุ่นให้ความสนใจกับการใช้เส้นใยและการย้อมผ้าแบบธรรมชาติเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและศิลปวัฒนธรรมการพัฒนาเครื่องมือการผลิตและการทอผ้านอกจากนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครยังได้พัฒนาเครื่องทอผ้าจักกาดที่สามารถทอผ้าได้เร็วและได้ปริมาณมาก ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเสด็จไปยังวัดใหม่พดุงเขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นแทนอุโบสถหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมเนื่องจากการใช้ปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์มาเป็นเวลานานถึง หกสิบเจ็ด ปี สำหรับวัดใหม่พดุงเขตมีพื้นที่ติดคลองสามด้านโดยขุนพดุงเขตกำนันตำบลศาลากลางเป็นผู้ถวายที่ดินเพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์และจัดตั้งเป็นวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงเนื่องจากเป็นวัดแห่งเดียวในตำบลศาลากลาง นอกจากนี้ยังเป็นวัดส่งเสริมการศึกษาในแผนกธรรมและบาลีโดยภายในวัดมีวิหารหลวงพ่อทรงโปรดซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของประชาชน ปัจจุบันมีพระครูนิมิตกิจโสพลเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสามเณร สี่สิบเจ็ด รูป
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยเลขาธิการมูลนิธิจุฬาภรณ์นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา ห้าสิบห้า ปีโดยมีพิธีบำเพ็ญกุศลพระสงฆ์เก้ารูปถวายเป็นพระกุศล นอกจากนี้ยังมีคณะผู้บริหารคณะกรรมการเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนข้าราชบริพารนำแจกันดอกไม้ไปถวายพระพรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องโดยมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่องานด้านการวิจัยและวิชาการรวมทั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นศูนย์ชำนาญการด้านการวิจัยวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งตลอดจนสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เพื่อพัฒนาบุคลากรของประเทศด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสร้อยฝีพระหัตถ์เพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งรวมทั้งการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระกุศลด้วย
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม นอกจากจะทำให้สัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้ว ยังมีโอกาสขยายการลงทุนและความร่วมมือกันในด้านต่างๆอีกด้วย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีฮัสซานันโบเกียมูอิสซัดดินวัดดอละ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล โดยเสด็จพระราชดำเนินถึงไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน มีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนรัฐบาล เอกอัครราชทูต ณ บรรดาเสรีเบกวันพร้อมเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยและบรูไน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออก ทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ซึ่งได้มีพระราชปฏิสันถานต่อกัน ด้วยพระราชไมตรีอันดีในฐานะมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาตลอด โอกาสเดียวกันได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบรัฐบาล ทรงหารือข้อราชการกับนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างไทยบรูไน ได้แก่ด้านการเกษตร การศึกษา พลังงาน และอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล รวมถึงความร่วมมือในกรอบอาเซียน และการสนับสนุนของไทย ในช่วงที่บรูไนจะดำรงตำแหน่งประธานอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเป็นการสานต่อความร่วมมือเมื่อครั้งที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนบรูไนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการสาธิตการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพไทย ณ มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ได้แก่การถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์และบุคคลสำคัญ ศิลปะป้องกันตัวด้วยมือเปล่า เป็นต้น และหลังทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจต่างๆ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม เสด็จพระราชดำเนินกลับยังบรูไนดารุสลาม มีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้แทนรัฐบาล พร้อมเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยและบรูไน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ นับเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ที่บรูไนมีต่อไทย และต่างยึดมั่นที่จะพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆให้ก้าวหน้า เพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ พักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศ วันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ